LAZADA เป็นแพลตฟอร์มการค้าออนไลน์ที่มีความนิยมในภูมิภาคเอเชียและในประเทศต่างๆ อีกหลายประเทศ LAZADA ถูกก่อตั้งในปี 2012 และเริ่มเป็นธุรกิจการค้าออนไลน์ที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ บริษัทเจ้าของ LAZADA คือ Alibaba Group Holding Limited LAZADA เป็นตลาดออนไลน์ที่ให้โอกาสให้ธุรกิจขนาดเล็กถึงขนาดใหญ่นำสินค้าหรือบริการของตนมาขายผ่านแพลตฟอร์มนี้ นอกจากนี้ยังมีร้านค้าออนไลน์ที่เปิดขึ้นบน LAZADA เพื่อขายสินค้าของพวกเขาอีกด้วยค่ะ LAZADA มีการเปิดให้บริการในต่างประเทศในภูมิภาคเอเชีย เช่น ไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์
สวัสดีครับ ผมบอลชอน LAZADA ไม่ทราบว่าร้านค้าอยากสอบถามเรื่องอะไรครับ
พี่คะ หนูอยากถามเรื่องแอป LAZADA คือหนูสมัครตั้งแต่เมื่อวานต้องทำยังไงต่อคะ ได้ยินมาว่าต้องกดยืนยันตัวตนนี่คะ คือหนูอยากรู้ว่าหลังจากนี้ต้องทำยังไงอะค่ะ
อ๋อ เอาอย่างนี้การกดยืนยันตัวตนผู้ขายใหม่หลายคนก็มีปัญหาชอบลืมกัน ยืนยันตัวตนมี 4 ขั้นตอนง่ายๆคุณทำตามผมก็ได้
ง่ายจริงใช่ไหมคะ
ขั้นแรกกรอกอีเมลของผู้ขาย
ง่ายจุง
ขั้นที่ 2กรอกที่อยู่ร้านค้าหรือบริษัท ขั้นที่ 3 อย่าลืมบัตรประชาชนและก็สมุดบัญชีส่งเอกสารเหล่านี้เพื่อยืนยันตัวตน ขั้นที่ 4 ง่ายสุด ลงสินค้าชิ้นแรกพร้อมจะขายทุกคน ทำ4ขั้นตอนให้ครบถือว่ายืนยันตัวตนสำเร็จ
งั้นหนูไปก่อนนะคะพี่
เดี๋ยวก่อนยังไม่เสร็จ ยังมีอีก 3 step เพื่อให้ได้ออเดอร์แรกลงสินค้า 10 ชิ้นขึ้นไป ผมว่าคุณขายได้แน่ เดี๋ยวก่อน อย่าลืมลงเนื้อหาสินค้าให้ครบถ้วน ถ้าคุณทำตามนี้ลูกค้าเป็นขบวน 2 โปรแกรมสุดปังร้านค้าใหม่ใช้ฟรีเอาไปเลย 30 วัน เข้าร่วมโปรส่งฟรีพิเศษและโปรเงินคืนทุกวัน คอยติดตามผ่านหน้า LAZADA โปรแกรมละกัน
อาหารสำเร็จรูปหลากหลายประเภทเหมาะสมที่จะขายใน LAZADA เพราะ LAZADA เป็นแพลตฟอร์มที่ไม่ใช่มีสินค้าเฉพาะในประเทศ แต่ยังมีสินค้าจากต่างประเทศอีกมากมาย ของใช้ภายในบ้านทุกชนิด เฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งบ้าน เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายทุกเพศทุกวัย นับว่าเป็นสินค้าที่ผู้คนให้ความสนใจเป็นอันดับต้นๆ เครื่องสำอางสกินแคร์และอาหารเสริม เครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟน โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ iPad แท็บเล็ต LAZADA มีทีมสนับสนุนและบริการลูกค้าที่พร้อมให้ความช่วยเหลือผ่านช่องทางต่างๆ เพื่อรับข้อสงสัยหรือปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น มีฐานลูกค้าใหญ่ในภูมิภาคเอเชีย ซึ่งให้โอกาสให้ธุรกิจเข้าถึงกลุ่มลูกค้ามากมาย ที่สามารถซื้อสินค้าและบริการได้ มีเครื่องมือโฆษณาและการตลาดที่ช่วยให้ธุรกิจสร้างแบรนด์และโปรโมทสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้ธุรกิจขยายตลาดไปยังพื้นที่ใหม่และเพิ่มยอดขายได้มากขึ้น ตลาดออนไลน์ที่กำลังขยาย การสั่งซื้อสินค้าและบริการกำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในภูมิภาคเอเชียและภูมิภาคอื่น ๆ โดย LAZADA มีเป้าหมายที่จะเป็นส่วนสำคัญในการตอบสนองความต้องการของลูกค้า LAZADA มีแพลตฟอร์มที่ใช้ง่ายและมีการปรับปรุงอยู่เรื่อย ๆ ทำให้ลูกค้าและธุรกิจสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย LAZADA มีการลงทุนในการโฆษณาและการตลาด เพื่อสร้างความตระหนักและสร้างแบรนด์ให้กับตนเองที่ช่วยเสริมสร้างความนิยมและความไว้วางใจในตลาด วัฒนธรรมการช้อปปิ้งออนไลน์กำลังเติบโตขึ้น โดยผู้ที่มีความสนใจและความพร้อมที่จะซื้อสินค้าและบริการออนไลน์มากมาย LAZADA มีระบบการชำระเงินและการจัดส่งที่ทำให้ซื้อขายออนไลน์เป็นไปอย่างราบรื่นและปลอดภัย ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญในการเติบโตของแพลตฟอร์ม LAZADA ดังนั้นการเติบโตของ LAZADA นั้นเกิดขึ้นจากการตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมของลูกค้า และความต้องการในการช้อปปิ้งออนไลน์ และการพัฒนาปรับปรุงของแพลตฟอร์มเพื่อรองรับความต้องการนี้ในอัตราเร็ว เป็นสิ่งที่ช่วยให้ LAZADA เติบโตอย่างมั่นคง
ไม่ว่าคุณจะขายอะไร คุณก็ทำมันได้ที่ LAZADA